อุ้ยพี่ขอโทษครับเป็นไรเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับ คุณผมขอรบกวนถามหน่อยได้ไหมครับแถวนี้พอจะมีร้านเค้กไหมครับ
มีครับอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่รบกวนคุณดีกว่าคุณบอกทางผมก็พอครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะไปร้านเค้กเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่อยๆเดินนะครับระวังระวังครับโอเค
ครับครับครับ
โอเคถึงแล้วครับ
อ๋อขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
โอเคระวังนะครับระวัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพอดีว่าผมอยากซื้อเค้ก1 ปอนด์นะครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะรับหน้าไหนรสชาติไหนคะ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมพิการทางสายตาครับรบกวนคุณช่วยผมเลือกชิ้นหนึ่งได้ไหมครับขอชิ้นสวยๆนะครับ พอดีว่าวันนี้วันเกิดแม่ผมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ฉันไปห่อมาให้
ครับผม
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าชิ้นนี้200 บาทค่ะ เป็นเค้กที่คุณลูกค้าต้องการหน้าสวยและอร่อยมากค่ะ
ครับผมได้ครับ นี่เงินครับ
ค่ะ อืมคุณลูกค้าคะมีแบงค์อื่นไหมคะพอดีแบงค์นี้มัน
เงินนี้มีปัญหาอะไรเปล่าครับผมเพิ่งขายของได้เมื่อกี้นะครับ
ขอโทษนะครับ ผมขอดูเงินของคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ น้ำครับน้ำเปล่าครับคนละ10 บาทครับ น้ำนี่ขายไงอ่ะแพ็คละ100ครับ อ๋อ500ไม่ต้องทอน อ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะครับ คุณผู้ชายครับไม่ทราบว่าเงินนี้มีปัญหาอะไรเปล่าครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับ ผมแค่ทำความสะอาดให้มันเฉยๆ ใช่ไหมครับคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะพี่ผู้ชายคนนี้ทำความสะอาดให้แล้วค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ฉันไม่ได้ดูดีๆนี่ค่ะเงินทอนของคุณ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชายรับอะไรดีคะให้ฉันช่วยเลือกไหม
ไม่ละครับ วันนี้ผมแค่มาดูเฉย
เดี๋ยวก่อนนะคุณลูกค้า คุณเป็นลูกค้าคนที่ 1,000 ของเราครับ วันนี้คุณมีสิทธิ์ได้รับเค้กฟรี1 ชิ้น
ๆจริงเหรอครับ งั้นผมเอาชิ้นนี้ครับ
หนูไปห่อให้พี่เขาหน่อย ห่อเสร็จเอามาให้ผมนะ ได้แล้วครับคุณลูกค้า แล้วก็ได้รับแหวน1 วงด้วยนะครับ
จริงเหรอครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณนะครับ เฮ้ย
มาอุดหนุนใหม่นะครับ
ครับ วันนี้เป็นวันที่โชคดีจริง
เฮียร้านเราไม่ได้จัดกิจกรรมซะหน่อย และอีกอย่างแหวนวงเมื่อกี้เฮียซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดเจไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ไม่เป็นไรหรอก คนเราทุกคนอ่ะล้วนมีความลำบาก เมื่อกี้อ่ะผมได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว พี่เขาอ่ะยอมช่วยเหลือคนพิการ เพื่อให้คนพิการอ่ะให้ได้เค้ก ทั้งที่พี่เขาอ่ะก็ลำบากอยากได้เค้กเหมือนกัน แล้วทำไมอ่ะเราเป็นคนที่มีมากกว่า ไม่มีเหตุผลที่ผมอ่ะจะไม่ช่วยเหลือ ถ้าภรรยาผมรู้อ่ะเขาก็จะไม่โกรธผม และก็อาจชื่นชมผมด้วย
เฮียคะ ต่อไปอ่ะหนูจะเป็นเหมือนเฮียที่มีความเมตตาต่อผู้อื่น
เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม การที่เรามีมากกว่าช่วยเหลือคนที่มีน้อยกว่า มันไม่ใช่หน้าที่ ถ้าเกิดว่ามันมีในสังคม มันก็จะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ